บ่ได้เครียดแล้วพี่น้องอยู่บัดนี้
เนาะ
เพราะว่าน้องหมูเพิ่นก็ออกแต่โรงพยาบาลเรียบร้อยอันบ่แม่นออกแต่โรงพยาบาลออกแต่ห้องผ่าตัด
แล้ว โดย
พี่น้องก็ปลอดภัยเนาะพี่น้องเนี่ยก็กดบ่กดดันปานใดแต่ก่อนก็กดดันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ยันน้องเพิ่นมันคือว่าแหละเนาะ การผ่าตัดมันก็มีการเสี่ยงพี่น้องเอ้ยยันมัน
แม่น
บ่คือเฮาคิดนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้ก็โอ้หมอไทยเก่ง ยอมรับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอด
ยอมรับฝีมือเพิ่นเนาะ สุดยอดสุดยอดขอชื่นชมพี่น้อง โอ้ มากำขับมาก็ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ เนาะโอ
MK บ่นี่
้ย
KFC เนาะ
อยู่ไสนั่นบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกลับจากโรงพยาบาลแล้วบัดที่นี่เนาะ วนสิเมื่อห้องพักบัดที่นี่
เอ้าถ่ายคลิปบ่นะ
โดย
เอ้า
เอ้าสำบายดีเด้อ
หยังบาดทีนี้
จอบลอยข้างหลังกันเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้
สบายดี โอ้ย
อเนาะ
ตกใจเบิ่นึกว่าเพิ่นเว้ากับผู้ใด
ตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย
เนาะ อันเฮ็ดแท้ประตู
ฝนตกพี่น้อง
ฝนตกฝนตกกำลังสิมุ่งหน้ากินข้าวอิ่มแล้วมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้
ฝนตกฝนตกคือเก่า ป่านทั้งผ้าหัวพี่น้องเอ้ยตกแต่วานนี่
บ่ได้ยศบ่ได้ย่อนเนาะ
เบิดมื้อ บ่หยุดบ่ได้หย่อน ดีเพิ่นดีเท่าว่าทางบ้านเพิ่นเป็นคน
ทิม
นี่
กรีด
บ่จัน
เฮ้ย
นี่มิตรภาพลาบก้อยเนาะ
อ้าว
คน
ยังอีกอันนี้
ป๊าดโต
ซื้อเพิ่นแต่ละอย่างพี่น้อง สนั่นหวั่นไหว
มิตรภาพ
อัน
ลาบก้อย
นี้มิตรภาพบ่เมื่อกี้นี่
อ๋อ มิตรภาพลาบก้อย
ซื้อร้านอาหารเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เกินพี่น้องเอ้ย
คักอีหลี
เนาะ
ลองมึงบ่สักมื้อหนึง มิตรภาพไปดีบ่
ไอ้ท้องโยกผมก็
ท้องโยกก่อนติ
สิเป็นมิตรดีหรือบ่วะ
ชมชื่ออยู่บ่พี่น้องเอ้ย เฮาก็แวะกินข้าวกินน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่เนาะ
โด เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มบาดนี่กินข้าวเหนียวชอบ
กิน กินอยู่ไสกินอยู่ไสก็กันนี่นะ
ใส่บ่เตียงเฮากินกินนี่
ละสนั่น
แล้ว
สนั่นหวั่นไหว
สนั่น
ทางว่าแต่เนาะบ้าน
สนั่นลาบก้อยพี่น้องเอ้ย
สนั่นลาบก้อย เห็นป้ายสะดุดหูสะดุดตาบ่จังเข้าไปเบิ่งนะ
ใส่ เอาที่มีชีวิตเข้าอยู่บ่นี่
มันสิฮอดจะได้นี่
มันสิโหดได้โรงพยาบาล
ฮะ
มันเลยเด้อสันนี่เนาะเลยเซเว่นเด้
นะ เลยชีวิตเด้บัดนี้
อ้า ว เฮ็ดจังได๋สำบัดนี่
มีน้ำมีในขึ้นไปกินอยู่บ่บาทนี่
ไปซื้อน้ำซื้อในอยู่ใส่พี่น้องบัดนี้
จะได้บนอีกแล้วเนาะ
ตายครับพี่น้อง <laughs>
พี่น้องเอ้
นี่เดี๋ยวเห็น
ย
รูปไดโนเสาร์พี่น้องในสะพานลอยข้าม เสื่อมจาก หม่องเฮานอนเนาะแล้วก็ข้ามไปฝั่งนี้ก็สิเป็น
ห้องพัก
โรงพยาบาลพี่น้องเอ้ย เนาะติดกันเลย คนละภาคทางภาคทาง
อยู่ตรงข้ามเนาะ
แม่น
มื้อเช้านี้ท่านได้จ่ายเงินอยู่
ยังอยู่
ค่าห้องนั้นบ่
แม่นเด้
เฮ็ดจังได๋ซั่นบัดนี้
ได้บาท
เพิ่นบ่ได้ถามบ่
จักเด้อบ่ได้ถามเนาะอยู่เลย
เพิ่นบ่ถามเลย เมื่อมื้อแลงถาม้
โอ
ต้อง
เพิ่นเด้อนี่
ย
ถามเพิ่นเด้
เมื่อนี่
พี่น้องเอ้ย
นี่เนาะ
เนาะ
มื้ออื่นก็ได้
เฮาโดดนอนอย่างเดียวนี่เนาะ
โดย
อ้ายพี่น้องเอ้ย
นอนอย่างเดียวเลยบ่ได้
จักหยังเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้ค่าห้องค่าแฮจัก
นอนอย่างเดียว
เบิด
เนาะ
จังใดเสียจังใดพี่น้องเอ้ยบ่จักซ้ำ
สี่ห้องเด้เนาะ
สี
สี่ทั้งเอื้อยจ๋าสามห้องเนาะ
่ สาม สามห้อง
สามห้องสามห้อง
เอ้ยจานอนกับน้องโมเด้มันก็
สามห้อง แม่นเปิดสามห้องพี่น้องเอ้ยว่าจะนอนกับ อาประตูนเพิ่น ย่านพี่น้องเอ้ย
เป็นแนวใด
ก็โอเคอยู่เลย
โอเคอยู่บ่
มักอยู่ข่อยได้
ยังบ่
มักอยู่
มักอยู่บ่
แม่นเล่าสินอนก่อนข่อย เราสินอนก่อนแต่ก็แปลว่า แต่ มันสิเฮ็ดให้เฮาอยากนอนนำอีก
เอ้ยเจ้าบ่ย้านบ่
เฮ็ด
สิเฮ็ดให้เฮากล่อมให้เฮาอยากนอนในบางเสียงแล้ว
โอ้ยว่าจันก็ได้เนาะ
ก็ไปแบบ แบบว่าเฮ็ดยั่วให้เฮาง่วงนอนนำอีกพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ม่วน
นั่น
คัก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็คือจะว่าคือบาบุญชอนนุเฮิม
แบบใดบ่เตียง
ตามระบบนั่นน่ะ
มีฮอดอะไร มีฮอดอะไรรถ10 ล้อเบรก อยู่แล้ว
โอ้ยว่าแต่อย่ากลัวถ้าเจ้าก็ได้
เอ้า จะบอกเรื่องในคลิปข่อยมาบุญเว้าเนาะอาจารย์เว้นข่อยว่าเอาอะไร
แม่นดีแม่นดีลุงเพิ่ม
มีบ่น่ะ
แม่น ตามระบบสามมิติ
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยก็ได้ยินบ่ตุนก็ได้
ใช่นะแล้วอ่ะนะ เอ้า
แต่ของเจ้านี่ก็บ่ธรรมดาเดี๋ยวมื้อนี้ข่อยสิ
อ้า
ถ่ายคลิปบ่
อัดไว้
แม่นบ่ว่าจัน
เดี๋ยวมื้ออื่นเจ้าฮู้เรื่อง
โอ้ยพี่น้อง
เจ้านอนก่อนข่อยอยู่แล้วแต่ละมื้อ
แม่นได้พี่น้องเอ้ยทั้งบ่ตุนสิรับก่อนบ่จัน ได้เรียกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวสิอัดคลิปไว้ให้พี่น้องฟังมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
ทีแรกก็กังวลอยู่บ่ตุนก็ได้มานอนคืนแรกป๊าดโธ่บ่จันสิบ่ดิกไล่เสียงไปคนบ่ วันนี้วะบัดนอนซ้อนหัวเมื่อมาหัวเพิ่นกัน คือกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ตัดตัดตัดคือกัน
อาจารย์คุ้นกันว่านะ
คนคือกันบ่เตียงเอ้ย
โอ้
แต่คือ
ย
โอ้ย
กันพี่น้อง
ทางบ่ตูนก็โอ้ยเอาโอเคซะว่า
ไปกันได้เนาะ
ไปกันได้บัดนี้นะก็สิว่านี่
แต่ว่ายิงปืนกับทางคนต่างยิงแล้วอะไรกันเนาะ
ต่างคนต่างยิงต่างต่อสู้กัน
ต่ำ
แบบบ่ได้น้อยหน้าไปพี่น้องเอ้ยป๊าด โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เจ้าเอ้ย
ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โกนจะได้มาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า บางมื้อเฮานอนพักผ่อนเพียงพอกับบ่เมื่อยปานใดก็
ก็บ่ค่อยได้ยินเสียงเนาะ
บ่ ค่อยหลัง
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
ถ้ามื้อใดเฮาเฮ็ดเมื่อยหยังมาเนี่ยโอ้ยนอน
ร่างกายเฮาอ่อนเพลียเนาะ
แม่น
ก็สิมีเสียงคนแหน่หน่อยนึง
เกี่ยวกันอยู่
ติดไฟแดง
พี่น้องเอ้ย ก็
ไฟแดงหลายขนาดเนาะนี่พี่
หยอก หยอกนัวหัวม่วนกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่ได้หยอกนะเรื่องจริงนี่แหละ
พอบ่
เอาเรื่องจริงมาเว้าทั้งนั้นเลย
เอาเรื่องจริง
พอบ่คลายเครียดนะ
พี่น้องเอ้ย
ບໍ່ໄດ້ຄຽດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍບັດນີ້
ເນາະ.
ເພາະວ່ານ້ອງໂມເພິ່ນກໍອອກແຕ່ໂຮງບານຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວ ອອກແຕ່ໂຮງບານ ອອກແຕ່ຫ້ອງຜ່າຕັດ.
ໂດຍ.
ກໍປອດໄພເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ກົດດັນປານໃດ ແຕ່ກ່ອນກໍກົດດັນຢູ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຢ້ານນ້ອງເພິ່ນມັນຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ ການຜ່າຕັດມັນກໍມີການສ່ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ມັນບໍ່ຄືເຮົາຄິດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ກໍ ໂອ້ ໝໍໄທເກັ່ງ ຍອມຮັບ.
ຍອມຮັບສີມືເພິ່ນເນາະ. ສຸດຍອດ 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 ຂໍຊື່ນຊົມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂລ່ງໃຈໄປລະດັບໜຶ່ງ ແຕ່ກໍຍັງຄິດເລື່ອງຄ່າໃຊ້ຈ່າຍນຳຂອງນ້ອງເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມັນກໍຍັງມີຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຫຼາຍ ກໍຢ້ານເງິນບໍ່ພໍ ກໍມີສ່ວນຄິດຕົວນີ້ຈັກໜ້ອຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ຟັງເບິ່ງອີກມື້ອື່ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ມື້ອື່ນເຮົາກໍຊິໄດ້ຈ່າຍ
ມື້ອື່ນນີ້ເຮົາກໍຈ່າຍເປັນມື້ຕໍ່ມື້ ເຮົາກໍຊິໄລ່ຮູ້ແລ້ວບັດນີ້ວ່າມັນ
ມື້ໜຶ່ງເບິດເທົ່າໃດ
ເທົ່າໃດ ແລ້ວກໍມັນຊິຢູ່ໄດ້ຈັກມື້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະເຮົາອາດຈະຄິດເປັນມື້ຕໍ່ມື້ ມື້ຕໍ່ມື້. ຟັງເບິ່ງນຳກັນ.
ກໍໂລ່ງອົກໄປສ່ວນໜຶ່ງ.
ກຸງເທບນີ້ມຸ່ງໄປພຸ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ມຸ່ງໜ້າເຂົ້າໄປພຸ້ນເລີຍ ກຸງເທບເນາະ.
ຈຳໄດ້ວ່າຈັນຖາມຂ້ອຍທາງໃດບໍ່ໂຕນວ່າຈະ <laughs> ບໍ່ຈັກຄືກັນ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ວ່າຊີ້ລົງພຸ້ນເຫັນແຕ່ເມືອບ້ານເດ້ຂ້ອຍວ່າ <laughs> ບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖະໜົນຫົນທາງ.
ພໍໄດ້ຊິລິນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນພາໄປ
ພໍໄດ້ຊິລິຊ່ອຍບໍ່?
ລົງແນ່ຖືກແນ່ ກໍໄຄກວ່າຢູ່.
ໂອເຄເນາະ.
ໄຄກວ່າ ໄຄກວ່າບໍ່ມີ.
ບໍ່งั้ນກໍຖືກ ບໍ່งั้ນກໍຊ່ວຍໄດ້ຢູ່.
ໄປພີ່ນ້ອງ.
ຈັກໜ້ອຍ
ຕ້ອງມີບໍ່ຂາຍຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ມີ ຂ້າງໜ້າມີຢູ່
ມີບໍ່ປ້ຳນີ້?
ແຕ່ວ່າແວະຍ່ຽວກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປວດຍ່ຽວແຮງ.
ໄປ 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 ຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວໂຈະໆກ່ອນຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ອັນປ້ຳອັນໃດກໍມີແຕ່ຫ້ອງນ້ຳເນາະ.
ໂດຍ.
ຫ້ອງນ້ຳກໍສະອາດສະອ້າງດີ. ປ້ຳໃຫຍ່.
ວັບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເຂົ້າປ້ຳ
ຮອດແລ້ວ ໄປ ໄປ ໄປຊັ້ນເນາະ ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕັດພາບມາອີກບັດນີ້ກະອອກຖະໜົນຫົນທາງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກຈາກຫ້ອງນ້ຳ ແວະເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ນີ້ກະມຸ່ງໜ້າເມືອຫ້ອງພັກພຸ້ນແຫຼະບັດທີນີ້. ໂອ້ ທາງເຮົາກະໂລ່ງອົກໂລ່ງໃຈແລ້ວບັດທີນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ນ້ອງເພິ່ນພົ້ນຂີດອັນຕະລາຍແລ້ວເນາະ ທາງຊຸມເຮົາກໍດີໃຈນຳ. ກໍມີແຕ່ວ່າຊິຖ້າເບິ່ງນ້ອງເພິ່ນເປັນໄລຍະໄລຍະເນາະ. ດຽວບືນພຸ້ນລະ ເຮົາກໍຈະໄປຢ້ຽມທາງນ້ອງເພິ່ນອີກ ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ເຂົ້າໄປຢ້ຽມໄປຢາມ ເຫັນກັບຫູກັບຕາແລ້ວບັດທີນີ້. ຖາມບ່າວຈັນກ່ອນ ບັດທີນີ້ເປັນຈັ່ງໃດບ່າວຈັນ?
ໂດຍ.
ເຫັນນ້ອງເພິ່ນ.
ໂອ້ ກະໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວ່າເຫັນນ້ອງເພິ່ນກະລືມຕາຢູ່ຕອນຂຶ້ນໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກະທັກທາຍແບບວ່າເຮົາດ້ວຍສາຍຕາຊື່ໆ ຕີງບໍ່ໄດ້ຊື່ໆ
ແຕ່ວ່າກໍຂະຫຍັບບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ກະລຸງຕຸງນັງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າຍັງໃຊ້ເຄື່ອງຫາຍໃຈ ຊ່ວຍຫາຍໃຈຢູ່.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະໃສ່ທໍ່ເດີນອາຫານລົງທ້ອງເນາະ ກະຊ່ວຍ ແຕ່ວ່າກະໂອເຄແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແພດໝໍເພິ່ນວ່າບໍ່ມີຫຍັງໜ້າເປັນຫ່ວງວ່າຊັ້ນ.
ໂດຍ.
ເນາະ ມີແຕ່ພັກຟື້ນ ລໍໃຫ້ບາດແຜຫາຍດີເນາະ ຈອດເສັ້ນເລືອດຫຸ້ມຫໍ່ຈອດກັນແລ້ວກໍ
ຍ້າຍອອກມາຫ້ອງ ພັກຟື້ນຊິບໍ່?
ໂອເຄ ເພິ່ນວ່າເນາະ ແມ່ນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ
ຮອດເຊເວັ່ນເລີຍນີ້
ຮອດແລ້ວບໍ່?
ໄປ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາຫາຊື້ນ້ຳຊື້ທ່າກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຟ້າຝົນກໍຕົກຢູ່ບໍ່ຢາບໍ່ເຊົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ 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 ເຂົ້າເຊເວັ່ນກ່ອນຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກມາແຕ່ຊື້ຂອງແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ບັດນີ້ກໍມາຫ້ອງພັກຫ້ອງເຊົາແລ້ວເນາະ. ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈອດໝ່ອງເກົ່າໝ່ອງເດີມ
ໝ່ອງເກົ່າໝ່ອງເດີມຕາມເຄີຍ.
ເພີ່ມເຕີມຄືມາຜິດທາງມື້ນີ້.
<laughs> ເອົ້າ ເຂົ້າຜິດທາງບໍ່?
ເອົາ ພໍດີໄດ້ໃຫ້ເຈົ້າລົງກ່ອນ.
ໂດຍ.
ມີໝ່ອງນີ້ອີກ
ຄັບ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໄປໝ່ອງນີ້ບໍ່?
ສຽບ
ເກົ່າຄືວ່າຈອດໄດ້ເນາະ.
ເຮົາຈອດໄດ້ແລ້ວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍຕ້ອງເອົາເພິ່ນສະຫງວນໄວ້ໃຫ້ເຮົາເດ້.
ສະຫງວນວ່າຊັ້ນ ວ່າຕຽງ.
ເອົາໄວ້ໃຫ້ຄົນ
ພັກບໍ່?
ໃນຕຶກເຮົາ.
ແມ່ນ ໃນຕຶກເຮົານະ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນອນນະຍາຍ.
ໃຊ່ເນາະ ຕ້ອງໄປຂັບລົດກ່ອນ.
ແມ່ນ.
ເອົາ ວົນໆໄປຊະເນາະ. ເອົາ ຮະ ຖາມທາງບໍ່ຕຽງແດ່ຈັກໜ້ອຍ ເປັນຈັ່ງໃດບໍ່ຕຽງ ໄປເຫັນນ້ອງເພິ່ນ?
ກໍດີໃຈຢູ່ເນາະ ນ້ອງເພິ່ນ
ໂດຍ
ຮູ້ສຶກໂຕແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພົ້ນຂີດອັນຕະລາຍແລ້ວເນາະ ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍໄດ້.
ລົງກ່ອນຈັ່ງຖາມຂ້ອຍບໍ່ຕູນ.
ໂອເຄ ຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແຮງບໍ່ໃຫ້ອັນນັ້ນເນາະ. ໂດຍ ສະມາທິກ່ອນ ລົງກ່ອນຈັ່ງຄຸຍກັນ.
ໄປ ໄປຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາລົດເຂົ້າຈອດທີ່ຈອດທາງກ່ອນບັດທີນີ້ເນາະ. ປ່ຽນທີ່ໃໝ່ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ທຸກເທື່ອຊິຈອດຢູ່ຫັ້ນລະ. ມາມື້ນີ້ຈອດຢູ່ໜ້າຫ້ອງເດີ ບັດນີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເດີ ໝ່ອງພັກໝ່ອງເຊົາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລັດຊະນີຫໍພັກວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ດຽວເດີ ແປັບໜຶ່ງເດີ. ໄດ້ຢູ່ບໍ່ຕຽງ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່. ມານີ້ເພິ່ນກໍຫັກໄປນີ້ ໜ້າຊິພົ້ນຢູ່ຂ້ອຍວ່າ. ຮະ ໂອ້ ໂດຍ ຫຼືວ່າຈະໄປເຂົ້າໝ່ອງເກົ່າເຮົາບໍ່? ໂອເຄ ໂອເຄ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງໃຫ້ລາວກ່ອນຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ.
ມາ
ມາເລີຍ ມາເລີຍ ອີກ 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 ໂອ້ ຈຳຂະມິມບາດນີ້ບໍ່ຈັນ
ໂອ້ ມາຫວັງໂລດນີ້ເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ໜ້າຊິໄດ້ຢູ່ລະວະບາດນີ້ເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ຖ້າຢາກຮູ້ກະ ໂອ້ຍ ໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວິດເສັ້ນພໍດີ. ໄປ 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 ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄດ້ຢູ່ບໍ່ຈັນເນາະ. ນີ້ເພິ່ນມາແລ້ວ ເອົາ ທົດສອບຄັນນີ້ແຫຼະ. ເດ້ ໂອ້ຍ ໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຢູ່. ໂອເຄ ປ່ຽນທີ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້. ປາດໂທ້ ເບິ່ງບ່າວຕຸນ ຂໍອະນຸຍາດເອົາຂອງໃນລົດກ່ອນເດີ ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ທາງເອື້ອຍຈາເພິ່ນມາແລ້ວບໍ່ ບໍ່ຈັນ? ໜ້າຊິມາແລ້ວເນາະ ເບິດເວລາຢ້ຽມແລ້ວເນາະ. ເຈົ້າເຮັດຄໍຕົກແຕ່ເຊຈັ່ງຊັ້ນແທ້ມື້ນີ້ ເມື່ອຍບໍ່?
ກິນເຂົ້າໜຽວ ງ່ວງນອນ.
ເຂົ້າໜຽວແລ້ວງ່ວງນອນ. ປາດໂທ້ ເຫັນວ່າກໍໄດ້ ຄືຊິເມື່ອຍແຮງບໍ່ມື້ນີ້ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ເມື່ອຍຢູ່.
ໂອ້ຍ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂ້ອຍມັກເກີບເຈົ້າເດ້ວ່າຈັນນີ້ ງາມເດ້.
ເຈົ້າກໍມີຄືກັນ
<laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາໃສ່ເບິ່ງຢູ່ເກີບເຈົ້າຫັ້ນ ໃສ່ເກີບໃໝ່ເດ້ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມາລອງເບິ່ງຢູ່ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເພິ່ນເບິ່ງນຳຢູ່.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພື່ອຊິໄດ້ຄູ່ນີ້ກະມີແມ່ຮັກແມ່ໃຈດີເພິ່ນດອກແຫຼະ ເອົາເງິນໃຫ້ເນາະ ທາງຊຸມເຮົາກະຄົນລະ 1000 ບາດ ໃຫ້ຊື້ເກີບໃສ່ເດີ ຫຼືວ່າລອງເທົ້ານັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນແມ່ເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ໄດ້ມອບເງິນມອບຄຳໃຫ້ໃນຄັ້ງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງບໍ່ຕຽງລາວກໍໄປຊື້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີໃຊ້ລາວວ່າ. ທາງບໍ່ຈັນນີ້ຈັກແມ່ນຍີ່ຫໍ້ຫຍັງ ບໍ່ຈັນຂອງເຈົ້ານະ?
ຂ້ອຍກໍ
ເນາະ ຄັກແທ້ບໍ່?
ເຫັນມັນງາມກໍເລີຍມັກ ກໍເລີຍຢາກໃສ່
ເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກໆໆໆ ເລື່ອງເລີຍ ມາຮອດຫ້ອງຮອດແອເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ຕົກ ແຕ່ວ່າແຕ່ເປັນຄົນກໍໄດ້
ລືມເບິ່ງວິດຢູ່
ວິດຢູ່
ໄດ້ຢູ່ບໍ່ຕຽງເອີຍ.
ວ່າຕ້ອງວິດເສັ້ນມັນໄດ໋
ວິດແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້ ຟໍຈູນເນີຜ່ານໄດ້ຮຽບຮ້ອຍ. <laughs> ໄດ້ບໍ່?
ໃສ ເອົາມາເບິ່ງຢູ່ ມາໃສ່ໃຫ້ ມາເບິ່ງອີກແດ່.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ກ່ອງບັກໃຫຍ່
ໃຫຍ່ ນີ້ໄດ້ຂອງເຈົ້ານັ້ນນະ.
ຮະ?
ໄດ້ບໍ່ຂອງເຈົ້ານະ? ບໍ່ມີໃຊ້ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີໃຊ້. ໂອ້ຍ ໄປນຳກັນເຈົ້າກໍໄດ້ຖາມຢູ່ ເມື່ອຍເດ້.
เออ
พี่น้องเอ้ยคักคักคักงามเลย
ตู้เราจนหัว ตู้เราจนหัวแล้วน่ะ
พี่น้องเอ้ย
ว่ากันว่าจังบ่ติ
เพิ่นบ่ฮู้นำเด้นี่เนาะ
โอ้
กินอยู่ลูก
กินไหม
เอ้า เด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
สวมอีกมึงอยู่
สวมมือก่อนจักหน่อยนึง
สวมยางแล่นให้เบิ่งอยู่บินเหาะได้อยู่บ่
โอ้ย บาดนี้เด้อสิบ่ได้ขี่รถนำเจ้าบาดนี้
ถูกเลย
บินได้ดิ
รถไฟสิได้เบาเลย
พี่น้องเอ้ย
เบอร์ยังอันนี้เนาะ
เบอร์นี่บ่
40
เบอร์40ว่าจันเลย
ยี่ห้อสตาร์บ่พี่น้องเอ้ย
จักยี่ห้อยังบ่ฮู้ข่อย
ยี่ห้อหยังอัน
รู้สึกว่ามักแล้วข่อยเอาเลย จักบ่ว่าติ
โอ้ แพงอยู่เด้ยี่ห้อนี้
ยี่ห้อหยัง
จัก ข่อยยังบ่กล้าคิด
ย่อแล้วก็ ฮึบ
เอ้ย
โอ้ยน้องเอ้ย
ดีบังคับ
บังคับเขาผู้ดี
นอสตา
เฮ้ย
นอสตา อ่านภาษาไทยหรอก ภาษาอังกฤษนี่แหละ
เก่งว่าซั่น
ใส่เบิดทั้งสองให้เพิ่นเบิ่งคักๆแน่ เป็นจังไดเด้
พี่น้องเอ้ยบาดนี้
ก็มาพี่น้องเนาะ
ถ้าเห็นของก็เอาออกหรอก
โอ้ยฝนตก
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ติดตามอยู่บ่ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม ก็มาฝนตกค่ำเนาะ
ว่าโดดแล้ววันนี้
หากก็มาฮอดพี่น้อง
ครับผมหากจะมาฮอด
เนาะ
อะไร
บาดนี้ใต้เสียงของเด้อพี่น้องเอ้ย
ยิงดิ
ตื่นเต้นบ่ตูนก็ได้
ชื่อเกือบ
แม่น
แม่น
ไป
ชื่อเกิบใหม่
ลองผิดลองถูกอยู่ โอ้ยเนาะ
เฮ็ดก็ค่อยเพิ่นย่านมันเปื้อนพี่น้องเอ้ย
น้องเอ้ยโอ้บ่ตูนก็
ย่านแห่งย่านอะไรแห่งตกขี้ตมคือบ่จันได้หั่นน่ะ
ข่อยมื้อเช้านี่ข่อยเวียนซ้ายเวียนขวาบ่อยากถือขี้ตม
แม่นบ่
แห่งตกซ้ำ
ยังตกซับโอ้ย เอาใส่บาดนี่สินี่
โอ้ดึงลงสิเนาะ
เอา พุ่น แห่งรอวันนี้
คักแล้ว คักแล้วบาดนี้คักแล้ว ถูกใจแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
มักคักเลยนี่นะคือสิใส่อีหลี กินบ่
ลองเนาะ
เล่นเลยบ่
ใส่
ครับกินบ่ซั่นพี่น้องเอ้ย
เงิน
ดีแล้วบ่ตูนกันนะขาดผู้อีได้บ่เตียงเอ้ย
ให้กูตูนบุรีสเลม
พี่น้องเอ้ย ยังเพราะว่าจันว่าไม่รู้
กินบ่เรา
ให้กูตูนบุรีสเลม
คือตูนได้แล้วดีแล้ว
โอ้ย ซื้อ
คักนั่นติ
พี่ตูนเด้พี่น้องไงซื้อตูนเนาะ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบาทนี้ โอ้ย มาแข่งแล้วบาทนี้บ่เตียงเอ้ย
มักเอาชุดแล้วเนาะเลือกเองเนาะ
แล้วแล้ว
เกิดคำเจ้าว่าบ่มักได้ข่อยดีข่อยสิถีบเจ้าลงนี่
เนาะ
เออเจ้าไปเลือกเองเจ้า
เอ้ย
ครับครับพี่น้องเอ้ยบาทนี้
โอ้รอขึ้นนาทีเลยบาดนี้เนาะ
รอพ่อ
เจตพุ่งหยดโหดหน่อยนึง
ออกเลยติมาสามมื้อพี่น้องเอ้ย พุ่งออกแล้วว่าซั่น อ้าวว่าสิจ่อยกับบ่แม่นบาทนี้เนาะติดก่อนบาทนี้บ่เตียงช่วงแล้วบาทที่นี่ พี่น้องเอ้ย จังได๋ หยอกร่วมหัวม่วนกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอามาเก็บไว้เก็บไว้
โดยโดย
มาขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นแน่
โดย
แม่เพิ่นซื้อให้นี่
พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ไว้นี่แหละ
ขอบคุณขอบคุณแม่เพิ่นแน่
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เข้าไปใกล้ๆแน่
อืม
เออมันบ่ได้ยิน
เออ
ยังหมูมีไม้อยู่ติ
อย่ามาใกล้เบิ่งคักให้กูปวสบ้าน
บ่ยังนะบ่จันเลย
อยู่พี่แกชอชอบ่
เสือซอ เสือซอ
ชอชอวันใจ
คือดีใดนี่ใด
ชอชอวันใจ
โอ้ย
เพิ่นสิซื้อดอกเห็นว่าก็ได้
เนาะ ไปนั่งอยู่ห่างอยู่อัน
เอ้าเมียดีๆได้
ใส่
บ่จัน ผู้สมัคร
ผู้สมัครนายก
ผู้สมัคร
โอ้ยจะมาเอาเสือมาได้ใช้อีนี่ บ่
ผู้สมัครนายกอบจ
อบจ
ราชบุรี
ผู้ อำเภอบ่อีหยังเพิ่นเอิ้นอบจนี่คือหยังก็
ฮะ
อบจนี่คือหยัง
อบจนี่เป็นชื่อย่อเนาะ
แม่น
บ่เว้าดีกว่า
บ่
พี่น้องเอ้ยก็บ่แม่นเอา ผู้ว่าจังหวัดหรือว่าเอา ผู้ เอาบ่เว้าดีกว่า
บ่ถือยันบ่ถือพี่น้องเอ้ย
เอาคอมเมนต์มาบอกเลยพี่น้อง
คอมเมนต์มาบอกเนาะ
อบจคือเป็นหยังพี่น้องเอ้ย
อบจคือหยัง
อบจ
แม่น
อบจ
เป็นย่อเด้พี่น้อง ผู้สมัครนายกอบจ
อำนาจเจริญบ่แม่น
ราชบุรี
ก็
ราชบุรี
เอามาแต่พุ่นดีๆได้บ่เตียง
เอ้าเราอยู่ราชบุรี
แต่ก่อนข่อยเฮ็ดงานอยู่ราชบุรีเด้
ไผมันไปแจกให้เจ้าเนาะ
จักว่าเราเคยสมัครลงสสอยู่ราช
ซื้อเอาบ่
ชื่อเอา
ชื่อเอา
แม่น
ซื้อมีขายบ่นี่
มีขายบ่
จักว่านี่แหละอันน่ะ
ซื้อน้ำตลาดบ่จะซื้อให้
ตามตลาด
เออสร้างซื้อเด้ออย่าเฮ็ดเป็นชีพเด้อข่อยบ่กล้าย่างหลังแล้วข่อย
โดย
เนาะ ไปว่าแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งคือจะสอว่าอยู่
พี่น้องเอ้ย เชื่อเพิ่นติ
อืม
เฮ็ดจังได๋ซะเนาะเอ้าเว้าได้
เอาขอบคุณแม่เพิ่นเลยเดี๋ยวมันยืดยาว
เว้าแฮงยาวพี่น้องเอ้ย
อืม
เลิกแล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องบ่ตูนก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะทั้งแม่จิ ลาวดีบ่
จิราวดีเวียง
โดย
โดยเวียงส่งเนาะที่ได้มอบเงินมอบคำให้ทั้งลูกทั้งสามพี่น้องเอ้ยให้เงินมาซื้อรองเท้าหรือว่าเกิบเฮานี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ตูนก็ครั้งแรกเนาะ
สง
พี่น้องเอ้ยตื่นเต้นดีอกดีใจหลาย
โดย
ไป รับประทานข้าวกับเพิ่นมื้อนั้นก็เนาะถ้าเกิดว่าตั้งชุมเฮาเฮ็ด
รับประทานอาหาร
รับประทานอาหาร <laughs> บ่ผิดบ่ถูกบ่ตูนก็ได้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่สุภาพจังใดก็คัดหูคัดตาทั้ง FC หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ทั้งเฮาก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้
โดย
อเนาะเพราะว่าครั้งแรกในชีวิตเฮาก็ได้
โดย
โดยโดยโดย
เนาะ ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แม่ให้มาสำใดก็ขอให้กลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะก็ขอให้แม่จงอยู่ดีมีแฮงเป็นโฮมโพโฮมไซให้ ลูกให้หลานคือเก่าเนาะแม่พี่น้องเอ้ยสาธุพี่น้องเอ้ย
สาธุพี่น้องเอ้ย
ไปซั่นเด็กละบัดนี้
เออเกิดเจ้าบ่ไปข้อยก็สิไปแล้วอยากนอนแหละ
เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย
เนาะเอ้าเอ้ยสบายดี
ไปไปไปสบายดีพี่น้องเอ้ยโอ
โดยสบายดีเด้
เออสบายดีพี่
อเนาะไปไปขึ้น
้ย
น้อง
หารับหานอนกันเมื่อยเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ย
บ่ตูนก็ได้